ด่วน เวิร์คพอยท์ประกาศยุติสัญญา กันต์ กันตถาวร หลังตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีดิไอคอนกรุ๊ป เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2567 จากกรณีนายกันต์ กันตถาวร พิธีกรนักแสดง ตกเป็นประเด็นในคดีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป และได้มีการคุยกับเวิร์คพอยท์ซึ่งเป็นต้นสังกัด เพื่อขอพักหน้าจอจนกว่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่า บริษัทไทยบรอดคาสติ้งจำกัด ต้นสังกัดของกันต์ กันตถาวร ออกเอกสารชี้แจง ระบุว่า บริษัทไทยบรอดคาสติ้งจำกัด ในฐานะต้นสังกัดของคุณกันต์ กันตถาวร ขอแจ้งยุติสัญญาการเป็นพิธีกรและศิลปินในสังกัดของคุณกันต์ กันตถาวร และจะได้มีการแจ้งเป็นหนังสือยุติสัญญาไปยังศิลปินต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ สำหรับรายการต่างๆ ที่นายกันต์ กันตถาวรได้เป็นพิธีกรนั้น คือ The Mark Soulmate ซึ่งเดิมมีกำหนดออนแอร์เทปแรก คืนนี้ได้เปลี่ยนรายการเป็น Sing Me Your Song เพลงรักของเธอ ดำเนินรายการโดย ปากิ๊ก เกียรติกิจเจริญ และซี ศิวัฒน์ โชติชัยชลิน ขณะรายการร้องข้ามกำแพง ซึ่งนายกันต์ กันตถาวร เป็นพิธีกรด้วยเช่นกัน ได้มีการเปลี่ยนพิธีกรเป็นซีศิวัฒน์และจะเริ่มทำหน้าที่ดำเนินรายการตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป